สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เมื่อครั้งที่แมนยูเปิดบอลถึง แปดสิบเอ็ด ครั้งต่อเกมในยุคเดวิดมอย เดวิดมอยได้รับเสียงกลด่ามากมายสมัยที่เขาเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผลงานของเขาไม่เป็นที่น่าจดจำเพราะฟอร์มการเล่นและการตัดสินใจที่ย่ำแย่กันนั้นก็น่าจะมีอยู่เกมหนึ่งที่สาวกปีศาจแดงคงลืมไม่ลงเลยทีเดียว แต่มันไม่ใช่ในทางที่ดีหรอกนะ กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่ม โดยที่เจ้าสัวน้อยนั้นกำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อไม่ให้ตกชั้น ในขณะที่เจ้าบ้านแมนยูชนะเกมเหย้ามาสองเกมติดต่อกัน และกำลังพยายามเข้าใกล้ท็อปโฟร์ให้ได้มากที่สุด โดยรั้งอันดับเจ็ดอยู่ก่อนเริ่มการแข่งขัน สิ่งต่างๆไม่ได้เริ่มต้นได้ดีสำหรับแมนยู เนื่องจากสตีฟซิดเวลยิงให้ทีมขึ้นนำไปก่อน แต่ทว่าหลังจากนั้นฟานเพอร์ซี่และไมเคิลคาริกก็ยิงคนละลูกเพื่อกอบกู้สถานการณ์ ลูกทีมของเดวิดมอยเกือบจะคว้าสามแต้มมาได้อยู่ในมืออยู่แล้วเชียว ก่อนดาเรนเบนจะมาพลากสองแต้มนั้นไปด้วยประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บ ผลการแข่งขันด้วยตัวของมันเองก็นับว่าแย่พออยู่แล้ว แต่ยังไม่แย่เท่ากับวิธีการเข้าทำของพวกเขา กับการเปิดบอลมากถึง แปดสิบเอ็ด ครั้งในเกมเดียว จำนวนดังกล่าวมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นต้นมา โดยในบทสัมภาษณ์ท้ายเกม เขายังยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นวิถีของยูไนเต็ด สองเดือนต่อมากุนซือชาวสกอตก็ถูกไล่ออกจากตำแหน่ง และหลังจากนั้นมันก็ชัดเจนเลยว่าเขาเป็นบุตรหมายของจุดเริ่มต้นแห่งการล่มสลายของยักษ์ใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์ ผมคิดว่าสิ่งที่แตกต่างระหว่างผมกับโอเล่คือเวลา แต่ถึงอย่างนั้นผมก็คิดว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียว เดวิดมอยกล่าวเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว เมื่อถูกถามถึงช่วงเวลาของตัวเอง หลังได้รับการสืบทอดตำแหน่งจากเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน การปรากฏตัวของสกอตแม็กโทมิเนและเฟร็ดแทบจะตลอดเวลาในตำแหน่งกองกลางของปีศาจแดง เป็นสิ่งที่สร้างความฉงนใจให้ไม่น้อยในหมู่แฟนบอล สองคนนี้มักจะได้ลงสนามควบคู่ไปพร้อมกับแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง ของโอเลกุน่าโซชา พร้อมกับการเคลื่อนเดินเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์มากกว่าจะพยายามสร้างสรรค์เกมที่แฟนๆเรียกร้อง โดยในงานแถลงข่าวก่อนศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับบีเรอัล โซชาได้อธิบายถึงเหตุผล เบื้องหลังการตัดสินใจดังกล่าวเอาไว้อย่างตรงไปตรงมา อย่างแรกเลยสถิติเมื่อสองคนนั้นเล่นร่วมกัน เรามีผลงานดีๆมากมาย พลังงานที่พวกเขามีกับวิธีการรับมือเกมรุกของวิลล่า พวกเขามีส่วนร่วมอย่างมากในแง่นั้น ทั้งพลังงานและมานะ ผมชอบที่จะให้พวกเขามีสองคนในสนาม พวกเขาสองคนที่ผมวางใจได้ว่าจะมอบสิ่งที่พวกเขามีให้คุณอย่างเต็มที่เสมอ แฟนๆมักจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือกทีม เมื่อคุณมีผู้เล่นที่ดีเช่นผม มันง่ายที่จะบอกว่าใครควรลงเล่น และยากกว่าที่จะปล่อยไม่ให้พวกเขาลง โอเลกุนนาร์ โซลชา นายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายอมรับว่าทีมของเขาต้องมีแชมป์ติดมือโดยเร็วที่สุดหลังจากที่มีการลงทุนไปมากมายในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้แกรี่ เนวิลอดีตปะการังของปีศาจแดง ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทีมเก่าของตนจะต้องคว้าแชมป์สักรายการในช่วง สองสาม ปีหลังต่อจากนี้หลังดึงนักเตะอย่างเจดอน ซานโช ลาเฟลวารานและคริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีม แต่จนถึงตอนนี้แมนยูกลับตกรอบในศึกคาราบาวคัพและทำผลงานในลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่น่าประทับใจ ความกดดันถือเป็นเกียรติอย่างหนึ่งในการทำงานด้วยสิ่งแวดล้อมเช่นนี้ คุณต้องยอมรับความกดดันให้ได้ ถ้าแกรี่ เนวิลบอกว่าเราต้องคว้าถ้วยแชมป์ให้ได้ในซีซั่นนี้หรือปีหน้าเพราะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ผมก็ต้องบอกว่าใช่ผมได้รับการสนับสนุนอย่างดีและกระบวนการพัฒนาทีมก็ไปได้สวยด้วยการสนับสนุนที่ผมได้รับดูเหมือนว่าเรากำลังเดินหน้าตามแผนที่วางเอาไว้ แต่มันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์เรามาที่นี่เพื่อชัยชนะเห็นได้ชัดว่าเราพัฒนาขึ้นความคาดหวังมันมากขึ้นจากการเซ็นสัญญาและฟอร์มที่ดีขึ้นผมมาที่นี่เพื่อเป็นแชมป์ แกรี่รู้เรื่องนี้ดีผมคุยกับเขาและผมรู้ว่าในฐานะสโมสรแห่งนี้เราต้องเป็นแชมป์และต้องเป็นแชมป์ด้วยสไตล์การเล่นที่ชัดเจน บางครั้งมันก็เสี่ยงเราอาจแพ้หนึ่งหรือสองในตอนนี้ เราเปลี่ยนทีมในเกมคาราบาวครับแต่นั่นคือวิธีของเราเราจะไปถึงจุดนั้นเราจะไปถึงจุดนั้นในช่วงเดือนเมษาหรือพฤษภาคมในตอนที่เรากำลังมีลุ้นแชมป์ซึ่งเราก็อยากจะเห็นมันกลับมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งเช่นกัน เท็ดดี้ เชอริงแฮมอดีตกองหน้าคนดังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความเชื่อมั่นว่าโอเลกุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนยูมีความเสี่ยงที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งสูงหากฤดูกาลนี้ไม่มีแชมป์กับทีมแม้แต่รายการเดียว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฤดูกาลนี้เขาจะเจอกับแรงกดดันที่จำเป็นจะต้องทำให้ได้แชมป์อะไรบางอย่าง แต่เขาไม่ได้แชมป์อะไรเลยแล้วล่ะก็เขาก็รู้ดีว่าชะตาของเขาจะขาดในเวลาอันรวดเร็ว พวกเขาต้องทำการเสริมทัพครั้งใหญ่ด้วยการเอาวารานกับซานโชมาร่วมทัพ ที่จริงแค่นั้นก็เป็นการเสริมทัพที่มากพอแล้วแต่พวกเขาก็ยังได้โรนัลโดมาเสริมอีก ยูไนเต็ดได้เข้ามาร่วมทัพและจำเป็นจะต้องเก็บผลการแข่งขันที่ดีให้ได้อยู่แล้ว โอเล่ยังเป็นผู้จัดการทีมที่อายุน้อย ตอนนี้มันก็ถือว่าเขากำลังเก็บประสบการณ์ไปด้วยถ้าพูดถึงทีมระดับสูงเขาก็รู้จักแค่ยูไนเต็ดเพียงแค่ทีมเดียว และมันก็เป็นงานที่ทิ้งได้ยากผมคิดว่าเขากำลังพัฒนาอยู่นะแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็จำเป็นจะต้องก้าวไปอีกระดับให้ได้เหมือนกัน ผมคิดว่าทุกคนหวังให้เขาทำผลงานให้ดี พวกเขาอยากให้มีผลงานที่ดีเพราะเขาเป็นตำนานของปีศาจแดง สถานะแบบนั้นทำให้เขามีข้อได้เปรียบในบางด้านแต่คุณต้องเน้นผลงานให้ออกมาดีขึ้นเขาจำเป็นจะต้องได้แชมป์อะไรบางอย่างแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจได้ยากเลย หลังยุคเมสซี่และโรนัลโด จัดอันดับ สิบ นักเตะที่มีมูลค่าการตลาดสูงที่สุดในลาลิก้าสเปนณปัจจุบัน อันดับที่ สิบ อันซูฟาติ ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ ดาวรุ่งผู้สืบทอดตำนานหมายเลขสิบ คนต่อไปของบาร์เซโลนา มีมูลค่าลดลงจากฤดูกาลก่อนพอสมควร จาก เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ลงมาเหลือ ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ เนื่องจากเจ้าตัวประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ จนต้องพักยาวทั้งฤดูกาล อันดับ เก้า โชเซ่ คิมิเนส ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ ปราการหลังชาวอุรุกวัยวัย ยี่สิบหก ปี แม้จะมีส่วนช่วยในการพาต้นสังกัดแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ในฤดูกาลที่แล้ว แต่มูลค่าของเขาก็ลดลงมาเล็กน้อยจาก ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนอยู่ตลอด จนโอกาสลงสนามไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควร อันดับ แปด เฟเดริโก บัลเบเด้ ห้าสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ กองกลางตะรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีชาวอุรุกวัยของเรอัลมาดริด โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับสโมสรต้นสังกัดตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่มูลค่าของเขาก็ลดลงเล็กน้อยจากปีก่อนที่ หกสิบสาม ล้านปอนด์ เนื่องจากอาการบาดเจ็บรบกวนหลายครั้งตลอดช่วงขวบปีที่ผ่านมา อันดับ เจ็ด ยานโอบลัก หกสิบสาม ล้านปอนด์ มือกาวชาวสโลวีเนียวัย ยี่สิบแปด ปีจากแอตเลติโกมาดริด มีมูลค่าการตลาดลดลงพอสมควรจาก แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาจเป็นเพราะอายุที่เริ่มมากขึ้น แต่หากพูดถึงฟอร์มการเซฟของเจ้าตัว ยังคงยอดเยี่ยมไม่ต่างจากเดิมแน่นอน อันดับ หก มิเกล โอยาซาบาล หกสิบสาม ล้านปอนด์ ตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปี เดอะแบกคนใหม่ของเรอัลโซเซดัด เจ้าตัวสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น นับตั้งแต่ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ และทำไปได้ถึง สิบสาม ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ให้ทีมเมื่อปีก่อน เช่นเดียวกับในฤดูกาลนี้ที่กดไปแล้ว ห้า ประตูในศึกลาลิก้า ทำให้ค่าตัวของเขาพุ่งมาแตะหลัก หกสิบ ล้านเข้าไปแล้วในปัจจุบัน อันดับ ห้า คาเซมิโล หกสิบสาม ล้านปอนด์ ยอดมิดฟิลด์ตัวรับวัย ยี่สิบเก้า ปีของเรอัลมาดริด ยังคงเป็นหนึ่งในตัวรับดีที่สุดในโลกณเวลานี้ แถมผลงานยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้มูลค่าการตลาดของเขายังอยู่ที่ หกสิบสาม ล้าน แม้อายุจะใกล้เลขสามเต็มทีแล้วก็ตาม อันดับ สี่ มาร์กอส ยอเรนเต้ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ กองกลางสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ตั้งแต่ตัวรับ แบ็ก เซนเตอร์ รวมไปถึงปีก ฟอร์มโดดเด่นอย่างมากกับแอตเลติโกมาดริด ฤดูกาลก่อน ด้วยผลงาน สิบสาม ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ จนมูลค่าในการตลาดพุ่งพรวดจาก หกสิบ ล้านขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสอง ล้านเรียบร้อยแล้วในปัจจุบัน อันดับสาม เปดรี้ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งขวัญใจคนใหม่ของบาร์เซโลนาด้วยผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง บวกอายุการใช้งานที่เพิ่งจะอายุ สิบแปด ปี จึงไม่แปลกที่เขาจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก หกสิบสาม ล้านในปีก่อน มาหยุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ณเวลานี้ อันดับสอง ชูเอา เฟลิกซ์ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หลังย้ายมาด้วยค่าตัวแพงในปี สองพันสิบเก้า แต่ผลงานของเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นทีละนิด จนกระทั่งเป็นกำลังหลักให้กับแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์มาครองได้เมื่อปีที่แล้ว โดยเจ้าตัวทำไป สิบ ประตูกับ หก แอสซิสต์ด้วยกัน